โอ้ย โดนโดนโดนโอ้โหอยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหมเนี่ยอยู่เหมือนกันนะครับโอ้ย อยู่ไหมฮะ โอ้โห โอ้โหไซส์สวยเลยฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับนานานะครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับนวุฒินะครับผมอยู่ในช่องนวุฒิคนหลอกปลานะครับผมวันนี้ก็ มานะครับเป็นงานแข่งนะครับของจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เป็นแข่งล่าชะโดนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับผมก็วันนี้มากับเนี่ยผู้ติดตามครับ <laughs> เนี่ยเราก็จะไปห้วยเสนงนะครับผม ก็เดินทางนะครับเช้าๆนะครับผม นี่ครับเราก็มาห้วยเสนงนะครับผม <laughs> เช้าๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะเจอลมเจอฝนหรือจะโดนแดดนะครับผมก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศเช้าๆนะครับผมเนี่ยถึงแล้วนะครับ ห้วยเสนงนะครับผม โอ้โหลม ดูธงครับดูธง <laughs> เนี่ยโอ้โห บรรยากาศอย่างได้ครับ นี่ฮะ ห้วยเสนงบ้านเรานะครับ นี่ครับผม สัญลักษณ์ห้วยเสนงต้องท่อสูบครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าครับจะรอดไหม
รอดสิ
<laughs>
เราต้องรอด
โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับไปนี่ฮะนานานะครับก็ตอนนี้ถึงแล้วนะครับผมจุดลงเรือนะครับนี่ฮะก็ตามนี้เลยนะครับผมบรรยากาศก็ชิวๆฮะฝั่งนู้นฮะบูธอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมก็มาจอดตรงนี้ครับวันนี้ก็ใช้บริการเป็นเรือเช่าครับผม <laughs> วันนี้ฮะพายเอานะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับไปชมคลิปกันครับผมไปลุ้นด้วยกันครับไป
กิจกรรมการพายเรือและตกปลาสันทนาการนะครับผมรายละเอียดการแข่งขันก็ง่ายๆครับผมในการแข่งขันรางวัลที่1นะครับผมคือวัดปลายาวนะครับผมผู้เข้าแข่งขันสามารถนำปลาเข้ามาวัดได้คัดตัวที่ยาวที่สุดอ่ะ3ตัวลองคัดกันมา3ตัวแต่ละท่านนะครับผมชนิดคือชะโดอย่างเดียวครับผมแล้วรางวัลที่มี รางวัลปลอบใจเนาะปลาอย่าทิ้งทุกตัวปลาสั้นเรามีรางวัลให้เก็บไว้ มีประโยชน์เพราะผมไปแข่งแต่ละรายการอ่ะถามนิดหนึ่งเป็นไง ปลาสั้นเป็นแชมป์บางที ปลาสามารถ ขึ้นมาวัดได้ตลอดเนาะแต่ส่วนมากนักกีฬาไม่อยากจะพายกลับมาแล้วกำหนด จบการแข่งขันเนาะคือ13 เอ้ย 15:30ครับผมโอเคเนาะเลทได้เนาะครับผมเพราะเรามาจากต่างที่ต่างถิ่น มันเกี่ยวข้องกับการเดินทางเนาะครับผมบริเวณนะฮะพระตำหนักเนาะสัก150 เมตรเนาะคือถ่ายรูปถ่ายอะไรเซลฟี่ถ่ายได้ครับผมแต่ช่วงหวดอ่ะอย่าไปหวด <laughs> ขอแค่นั้นแหละครับผม แนะนำหมายนะครับผมต้อง ผ่าแนวสาหร่ายได้เลยตรงอัดตรงเลยครับแล้วก็ริมหน้าเขื่อนเนี่ยซัดไปสัก200 เมตร300 เมตรครับผมแล้วตบออกครับผมช่วงนี้คอกระบาดครับผม
ก็แนะนำนะครับข้อห้วยเสนงนะครับ จากประสบการณ์ก็คือว่าถึงจะเป็นหญ้าจะเป็นอะไรก็ช่างปักนะครับ ต้องปักนะครับ เพราะว่าผิวน้ำไม่ค่อยกัดเลย เพราะว่าปักรู้สึกว่าตอนเรามาตกเนาะ ไม้ไหนไม้นั้นนะครับ
ปลั๊กก็จะ ติดสาหร่ายส่วนมากจะติดสาหร่าย
ทั้งที่มีหญ้ามีตะข่ายมีสาหร่ายอะไรนะแต่อาศัยจังหวะตรงนั้นเอานะครับ มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม ไม่มี
โอเคถ้างั้นก็ลุยกันเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถามว่านัก กินได้เลยครับผม
นี่ฮะตอนนี้ก็ปล่อยตัวนักกีฬาแล้วนะครับผมเนี่ยทยอยกันออกไปแล้วนะครับ <laughs> ไปลุ้นกันครับ โอเค เห็นแล้วเนี่ย <laughs> โคตรเหนื่อยเลย โอ้โห หาตกปลาหรือว่ามาแข่งเรือโคตรเหนื่อยเลยครับ เมื่อยแขนเลยครับ ใส่เลยครับ จัดยากจริง หุย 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 จิตเค ตกใจหมดเลยครับพี่น้อง มาแบบเงียบๆฮะ โหไม่เล็กนะครับตัวนี้ โอ้ย โอ้ยจิบด้วย สวยฮะ ดูยัง ยก เฮ้ยใครเอาเฮ้ยจิบ ตัวหันข้างให้หน่อยเด้อเดี๋ยวผมจะโดนกันไก่นุ่นหันข้างให้หน่อย <coughs> ถ้ามานานแล้วก็รอแต่ถ้าไม้หนึ่งไม้สองไม้สามอ่ะที่ว่ามันเพิ่งขึ้นเสร็จอ่ะอันนี้มีโอกาสอยู่ นี่ จิบโอ้โหตกกลางหัว <laughs> แหมจิบตกกลางหัวเลย
ตื่นเต้นค่ะอ้ว
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมาด้วย
หันเรือผมหน่อย หันเรือผมหน่อย
เอาเรือไป
ตอนไงแต่ว่ามันขึ้นมาปุ๊บเราตีใส่มันปุ๊บ พอเหยื่อเราผ่านปุ๊บมันเดินหน้ามาเงี้ยแล้วเรา ไปดักหน้ามันอีกมันก็ยิ่งแต่แบบทำให้แบบโอ้ยอะไรวะอย่างเงี้ย
ดัก
<laughs> เรายังโหยเลย ก็ถือว่ากดนานอยู่นะ โอ้โหจิบสวยๆนะจ๊ะ สวยๆนะจ๊ะ โดนโดนโดนโอ้โห อยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อ่ะสาหร่ายเยอะๆนะครับโอ้โห อันนะฮะ อันนะครับโอ้โห อยู่ไหมฮะ เนี่ย โอ้โห โอ้โห ไซส์สวยเลยฮะ โอ้ เอาขึ้นยังไงเนี่ย สวิงไม่มีดิ
จับมาเลยจับ
gripper
เปิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย
ตัวอะไร
เรียบร้อยครับผม
ใครเนี่ย
เนี่ยโห โคตรเหนื่อยเลยฮะผม เนี่ยหนึ่งแต้มนะครับผมมาแล้วฮะเช้าๆนะครับไม่รู้ว่าจะมีโอกาสติดรางวัลหรือเปล่าครับเนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะขอรีวิวหน่อยตัวนี้เป็นคันที่กำลัง test อยู่นะครับผมเป็นคัน Blue F3 นะครับผมตัวนี้ฮะแต่ตรงนี้เขาจะเขียนมา F4 นะครับตัวนี้เป็นคันทดสอบครับนี่ฮะสวยๆครับสวยจริงครับผมส่วนรอกนะครับผมรอก Spider X นะครับผมขออนุญาตนะครับเหนื่อยครับผม Spider X นะครับสวยๆฮะนี่ฮะสวยจริงนะครับผมเนี่ยส่วนสายนะครับผมเป็นสาย Bison S2 นะครับผมเหนียวๆฮะนี่ครับผมรู้เรื่องครับผมโอเคครับ ดักหัว เอาตบตบ ตบ ใช่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ธรรมดานี่จะโรนเลย
แต่มันไม่กัดวะ
เดี๋ยวมันก็เกี่ยวอะไร
<laughs>
เจ็ด
มองเห็นไหมคะ มองไม่เห็นเลย
นี่ไงหนึ่ง สองสาม
แม่เลย โอ้โหแต่อ้วไม่ถึง
นู่นข้างหน้าเลย ไอ้เหี้ย
โอ้ไปด่ามันทำไมแล้วมันไม่กัดเลยดูโอ้โหตะอ้ว โอ้ ผมก็ตีอย่างสวยตะอ้วก็ไปด่ามันมันก็ไม่กัดละทีนี้มันงอน อุ้ยตายแล้ว
เลย
<laughs> โอ้
ได้มาตีแม่งหัวเลย
ไปตรงไหนต่อ
ไม่รู้หรอ ไม่รู้เนี่ย
มันตอกตอกทำไม
เนี่ยเหนื่อยมากครับ เหนื่อยไม่รู้ว่าจะติดรางวัลหรือเปล่านะครับ
มีน้ำไหม
เนี่ยโอ้โห อ้วนๆนะไม่รู้ว่าจะติดรางวัลหรือเปล่าอะ อุ้ยมดขึ้นมดขึ้น มดขึ้นครับ
ดูแลอย่างดี
มดขึ้นต้องดูแลดีหน่อย
เอาน้ำมาสาดมา ที่กระบะ
มดขึ้นครับผม
นะ
เนี่ยตั้งแต่เช้าได้ตัวเดียวไม่รู้จะติดรางวัลหรือเปล่าครับไปเดี๋ยวรอชมกันนะครับตอนบ่ายว่ากันอีกทีหนึ่งโอ้ยเหนื่อยอีกแล้ว โดนเงี้ย
โอ้ย แม่ปลาหนึ่งตัวแล้วลูกกำลัง
โอ้โหเนี่ย
จะดูอีกหนึ่งตัวโอเคนะเดี๋ยวแม่โทรไป
ตัวน้อยครับผม
โอ้ขอดูอีก
เนี่ย <laughs> ตัวน้อยมาอีกหนึ่งนะครับผมเนี่ยตอนตีนะครับผมไม่ได้ถ่ายนะครับตอนตัดก็รีบกดถ่ายเลยนะครับผมเนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็เป็นรอก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ
Spider X นะครับผม
ใหญ่ไหม
สายไบสัน S2 นะครับผมคันก็เป็นคันบู F3 นะครับตัวนี้นะครับแต่
ใหญ่หรือเล็ก
ตัวนี้เป็นตัวทดสอบนะครับเขียนมาเป็น F4 นะครับแต่จริงๆแล้วจะเป็น F3 นะครับผมสวยนะครับเนี่ยสวยจริงๆครับผมเนี่ยรู้เรื่องครับผม
รถ
เอาแล้วปลาไปไหนอะ <laughs> ปลาหายเหลือแต่สาหร่าย
เรียบร้อยเฮ้ย
โอ้ขาขาดอีก
ให้ส่งผลงาน
โอ้เรียบร้อย
โอ้ยหนอโอ้ยจิบจิบเร็วเร็ว
เดี๋ยว
ไอ้แม่ข้าปลาอยู่
โอ้
เราจะตียังไง
เอาตัวใหม่ตัวใหม่อยู่ในกระเป๋าอะ
การของแท้
อะไรวะ
แต่ว่าเลยแช่งไว้ เหยื่อพิการ
การเลยโอ้ยหนอ
เป็นไงล่ะขาขาดไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวโดนกันไม่เลย
ว่าแล้ว
อุ้ย
ขาขาดด้วยลูก
ยัง เอาใหม่เอาใหม่
เอาตัวเก่าใช้เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันยังไม่เผลอมันยังไม่เผลอ โอ้โห เฮ้ยขาขาดเหมือนกันมา
แต่ว่าอีกแล้ว เอาตกงานไป
โอ้อันนั้นครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับบ่าย 3นิดๆนะครับผมก็เดี๋ยวขึ้นไปวัดปลานะครับว่าจะมีรางวัลติดไม้ติดมือหรือเปล่านะครับเนี่ยขึ้นฝั่งครับผมไปวัดปลากันครับ นะฮะเดี๋ยวเอาปลาไปวัดดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่าครับรางวัลไปดูกันครับ
คุยนมจะห่อโมแม่ใครเราเอง มัดเลือกพูดทางอะไรว่าเออยืนมาเลย
เอ้ยลื่น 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 เฮ้ยตัวจับ
เกือบหก
59ตัวน้อยนี่ คำมานะมาหมื่นดอง ลิงกันมือ กัดชะโนทุกไม้
เนี่ย
ไปช่วยสิ
เดี๋ยวเราไปวัดดู
เดี๋ยวเอาปลาเล็กก่อน
ไอ้ปลาเล็กอยู่ไหน
โยนใส่นู่นเมื่อกี้กล้าจับมัน
มีสั้นกว่านี้ลำอื่นๆสั้นกว่านี้
ไป
ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ติดรางวัลหรือเปล่า
ไปพี่น้อง
ตัวเล็กก็มา
ไปพี่น้องพายจนตดแตก
ได้ยินดีนะมึง
ดังตับกันนะใครจะไม่ได้ยิน
มันเจอตัวตึบ
แบบแล้ว
โอ้โดนตัวใหญ่มากเลย
ยังไม่ได้
จะประมาณ5ครับ
จ
ก็บอกแล้ว
ที่วัดไม่พอที่วัดไม่พอที่วัดไม่พอแม่ไม่ต้องไปทั้ง
พี่กูมาแล้ว
โอ้ยอยากยิงว่ะ ปลาสดด้วย
ไม่สดหรอก
ยอมรับยอมรับ มี7มี8ว่ะ
โอ้ ทำไมมันหนักใช่ล่ะ
ชนะเลิศ7-8นะครับ เดี๋ยว
ตัวนี้
เดี๋ยวถ่ายรูปทุกคนนะวันนี้ถ่ายรูปกับน้าหนึ่งด้วย
ได้ครับ
น่ากลัวมากตัวนี้อะไร
หิวน้ำเปล่านวุฒิหิวน้ำไหม หิวน้ำเลยอะไร
ผิวน้ำครับ
ทีมงาน
เจ๋ว
นวุฒิ
มีคลิปไหม
ปลาครับวันนี้
ครับมีครับมีครับ
ปลาขึ้นวัดครับ
พี่กันว่าใหญ่สุดแล้วนะโอ้ยเสน่ห์นะนี่มาเจอตัวนี้
นี่ครับ
นวุฒิทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นิ้วจิ้มไว้นิ้วจิ้มนิ้วจิ้มยกหาย
ผู้สมัครคนแรกแล้วว่าได้ที่หนึ่ง
ฟุกครับฟุก
จ๋ามาดูปลาลูก
สอง
ตัวใหญ่ๆเลย
เข้ากลุ่มครับ
75 เซน
นวุฒิ
โต้เขียนก่อน
ขอถ่ายภาพนิ่งกับปลาครับผม
ไปเลย
ร้านลูกใหญ่จริงดิ
อันนี้ไม่ต้อง
ใหญ่จริง อันนี้ผมจะโอ้ยเสน่ห์ผมยังไม่เคยเจอเท่านี้นะ
โอ้เป็นภาพได้เหรอ
ใช่
พูดลาดเลยดิลาดน้ำหนักหรือเปล่า อย่า
นวุฒิเข้าเขตตำหนักหรือเปล่าครับ
อ๋อ ปลามันนี่ครับ
อันนี้ข้อ
แอนมีข้อตัวหนึ่ง
โอ้ยนี่แหละมันพากันขาด
ใหญ่ที่ผมเคยเจอนะใหญ่ที่ห้วยเสน่ห์นะผมว่าผมใหญ่สุดนะห้วยเสน่ห์นะไอ้ตัวนี้เบียดผมมา
น้ำมาดูได้ที่หนึ่งอ่ะ
อะไรติดวะเนี่ย
ผม ว่าไม่ใช่เอาปืนยิงปลายิงหรอก
อันนี้ของ
แต่ว่ากลัวอะไรวะ
แพ้ก่อน
ใหญ่
ใหญ่จริงๆยอมรับว่าใหญ่ที่สุดแล้วที่3นะครับรางวัลที่3เป็นน้ำปูนะครับผมเป็นน้ำปูอยู่ที่ 52.4 นะครับ 52.4 เซนนะครับรางวัลที่2จะเป็นน้ำมี่นะครับ น้ำมี่นะครับจะอยู่ที่ 59.5 นะครับส่วนตัวรางวัลที่1นะครับจะเป็นนวุฒิคนหลอกปลานะครับอยู่ที่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บอกเลยว่าผมไม่เห็นปลาเซนี่ห้วยเสนงมาเกือบ10 ปีแล้วนะ โอเคส่วนปลาเล็กนะครับจะเป็นเชฟหมอนนะครับผม 19.6 นะครับ
โอ้
ปลาเล็ก
โชว์หน่อยวะ
โอเค
ไม่ไอ้ลูกโป๊ก
ที่สามนะปุ๊ครับ
เบอร์หนึ่งมา
เพราะว่าผมจะอะไรตัวดึงเอาไม่ขึ้น รางวัลที่2นะครับของคันนะครับ
มองกล้องครับมองกล้องครับ
สมนาคุณมาจากทางโอเว่นซีนะครับตัวนี้
ครับมองกล้องครับ1 2 3 4 5 6โอเคครับสวยครับ
โอเคครับ ทีนี้รางวัลที่1เลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลาครับก็เป็นเรือคายักนะครับมูเคน10นะครับผมก็ขอเชิญนัตตีครับนัตตี
ครับผม
นัตตีเชิญเดี๋ยวไปมอบรางวัลให้กับนวุฒิคนหลอกปลานะครับ
หลอกปลา
นัดเดียวเข้าไปเลยครับ
ยกเรืออะไรไหม
ยกเรือเลยยกเรือเลย
ยกเรืออะไรไหม
เอากันบ่พี่
ท่าไหนก่อน
จบ
แล้ว
วุฒิตรงกลางเลยครับตรงกลางเลย
ได้ได้อันนี้นะครับ
แบนอ่ะดูแบนว่าเอาแบน
วุฒินั่งบนเรือ1 2
นวุฒิชกนิ้วยกนิ้วหน่อยครับ
1 2
ยินดีเลยครับสุดยอดเลยครับนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชฟรับปลาเล็กครับ
เรือใหญ่ไม่ใช่เรือใหญ่ไปฟ้องเรือใหญ่
เชฟรับปลาเล็กครับ
ครับผมนติรบกวนถ่ายรูป
ครับ
จับที่เรือนะครับผม จับที่เรืออีกแล้วไม่ได้ระวังจับที่เรือโอเคครับ
ไปแล้ว
ตรงนี้นะครับผม
น้ำฟรี
นติของฟรีครับผมผลิตภัณฑ์ของฟรีนะครับผม ให้นติส่งมอบให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับผม
เยี่ยมปากกา
เอามายัง
โอเค
ไม่ได้ส่งมอบเมื่อกี้
เชฟเอามาสิ
เชฟ
เดี๋ยวบอกหมายเลขผมแล้วกันครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูป
แต่เช้าเลย
หมายเลข12
เราพายจ้ำไปก่อน
12อยู่ไหนเอ่ย นี่
ก็จำไปเฮ้ยเยาวชนของเราตบมือเลยครับผม
หมายเลขต่อไปครับ หมายเลข20ครับผม
20ถ่ายรูปกัน
นี่กระเป๋าฟรีๆครับกระเป๋ากันน้ำ
เอาได้อีกเหรอ ถ่ายเลย
เดี๋ยวถ่ายด้านรูปด้านหน้าเลยครับ อันนี้นานาท่านไหนที่ยังไม่ได้เอาไปครับผม
อีก
มานะโบมา
เลย
เลยผมถ่ายบ่อยแล้ว
ถ่ายเลยนะ
เดี๋ยวรางวัลนี้มีรับอีกนะ
สวยพี่
เจอหลายครั้ง เจอแกหลายครั้งอ่ะ แกจะเอาปืนยิงหลายครั้งแล้ว
เอางั้นเหรอ
เออจริง
ประมาณ7 โล
7 โล 7 โลนะ 7 โล 7 โล
นี่นะครับก็สรุปผลนะครับแข่งขันวันนี้นะครับ ก็ติดรางวัลฮะที่1ไปนะครับเนี่ยไซส์ใหญ่ๆเลยฮะเนี่ยครับก็ขอขอบคุณนะครับผมสปอนเซอร์นะครับแล้วก็ผู้จัดงานนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับก็จบแมตช์แข่งไปเรียบร้อยนะครับก็ได้ที่1ครับผมฟุกครับผม นะครับเดี๋ยวก็ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ตามตกใจ โอ้ผมตามในคอกอยู่กดนี้เลย
เปียกหมดแล้วอีกสอง ปากหรือ ขออนุญาตเอาเหยื่อออกนะครับ ได้ ได้ครับ ไซส์โตเลย ไปตามกันต่อครับไป